สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบยางอีกหนึ่งรุ่นจากค่ายบ่าวจันนะครับน้าหนวดเคยรีวิวเหยื่อของเขาไปสองรุ่นและตัวนี้เป็นของดีจากสปป.ลาวนะครับมาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับแพ็กเกจเนี่ยน่าจะใช้แพ็กเกจเดียวกันหมดเลยนะครับด้านบนก็เป็นโลโก้บ่าวจันแล้วก็เป็นรายละเอียดการติดต่อต่างๆนั่นเองแอบเสียดายนะครับถ้าในอนาคตปรับปรุงได้ก็ลองดูนะครับลองใส่สเปคต่างๆไว้บนผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับสัมผัสชิ้นงานจริงนะครับตัวนี้มีชื่อว่าแค่บ่าวจันนะครับหรือว่าแค่นั่นเองแต่ว่าทางโน้นเนี่ยสปป.ลาวเขาจะเรียกว่าแค่นั่นเองนะครับหน้าตาก็เป็นกบยางหนังกลับนะครับออกแบบพื้นฐานจากทรงหยดน้ำนะครับเป็นรูปหัวจระเข้นั่นเองนะครับก็ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ถามว่ามีไหมก็อาจจะน้อยเพราะว่าน้าหนวดเห็นบ่อยนะครับที่เป็นรูปหัวจระเข้ในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับแค่บ่าวจันเนี่ยนะครับสเปค สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์หนึ่งนั่นเองถามว่าช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับน้าหนวดเองก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่าทางทีมงานบ่าวจันเนี่ยเขาจัดจำหน่ายช่องทางไหนบ้างนะครับก็นี่ก็คือรายละเอียดสัมผัสแรกนะครับในเรื่องของกาดกันสวะเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็มีจุดกันปากฉีกที่ชัดเจนนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดของแค่บ่าวจันครับเรามาเริ่มเช็คสเปคกระดาษของแค่บ่าวจันกันสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักที่ถูกเซตไว้อยู่ที่ หกจุดห้า กรัมนะครับไปชั่งน้ำหนักพร้อมกันเลยว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักชั่งได้จริงนะครับอยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ กรัมนั่นเองนะครับนั่นก็แปลว่าอยู่ในสเปคครับอ่อนนิดหน่อยต่อไปมาดูเรื่องของการลอยน้ำกันบ้างมาทดสอบกันว่าเจ้าแค่บ่าวจันเนี่ยลอยน้ำหรือเปล่ากับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมน้าหนวดว่ามันจมแหละนะ body มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับอ้าวทดสอบกันไปนะครับจมเรียบร้อยแล้วก็จมทั้งตัวด้วยนะทั้งชุดเบ็ดแล้วก็ตัว body เลยต่อไปนะหนวดจะพามาชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบกันบ้างนะครับระหว่างตัว body กับชุดห้องเครื่องนะครับอ่ะมาดูที่ตัว body ก่อนนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่ชั่งไปพร้อมๆกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า กรัมนะครับนี่คือ body ของแค่บ่าวจันนะต่อไปมาดูที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสาม กรัมนะนี่ก็คือรายละเอียดของการชั่งน้ำหนักแยกองค์ประกอบครับเรามาวิเคราะห์ตัว body ของแค่บ่าวจันกันบ้างนะครับด้วยเนื้อยางเนี่ยออกแนวตึงกลางๆนะครับอ่าน้าหนวดประมาณว่าตึงกลางๆและกันจากการสัมผัสของน้าหนวดนะหน้าตาเนี่ยถามว่าเป็นเอกลักษณ์ไหมก็ต้องบอกตามตรงจากการที่ได้เห็นได้เจอกบยางในรูปแบบของทรงหัวจระเข้เนี่ยมีเยอะเลยนะครับมาดูขนาดของแค่กันบ้างนะครับที่เซตไว้ก็คือ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับน้าหนวดเซตเวอร์เนียเลยนะครับก็ได้เป๊ะๆนะครับ สามจุดห้า เซนติเมตรนี่คือความยาวของแข้นะครับแล้วก็ความกว้างนะครับบริเวณพื้นที่ใช้งานเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับอันนี้ประมาณนะเอออย่าไปเป๊ะๆกับมันนะครับด้านบนนะครับจากด้านบนหลังถึงท้องนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเซนติเมตรนั่นเองนี่คือรายละเอียดสรีระนะครับรายละเอียดต่างๆของแข้บ่าวจันครับต่อกันที่ชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับชุดห้องเครื่องของแข้บ่าวจันเนี่ยน้าหนวดเช็คโดยรอบเนี่ยวิธีการประกอบการเก็บงานต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นงานที่มีมาตรฐานนะครับเก็บงานได้ดีถือว่าเรียบร้อยดีนะครับด้านหน้าใช้ลูกหมุนเบอร์สี่นะครับของกับเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ที่ตัวก้านเบ็ดเนี่ยก็จะมีตะกั่วฟิวนะครับพันไว้อยู่แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนชุดห้องเครื่องด้านในเนี่ยก็จะเป็นลวดสแตนเลสขนาดหนาเลยนะครับที่บอกว่าขนาดหนาเนี่ยดูจากภาพเนี่ยเกือบจะเท่าก้านเบ็ดเลยนะครับแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยจะเป็นลูกหมุนเบอร์หกนะครับเล็กกว่าด้านหน้าแล้วก็ต่อด้วย split ring นะครับแล้วก็มีใบหลิวหรือใบ spin นะครับมีใบตีน้ำสร้างฟองแล้วก็ใบเคาะซึ่งเป็นขนาดเดียวกันเดี๋ยวน้าหนวดขอวัดขนาดนิดนึงนะครับว่าใบนี้น่าจะเป็นใบกลางนะครับเออถ้าน้าหนวดคาดการไม่ผิดนะครับความยาวของใบอยู่ที่ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของตัวใบหลิวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตรนั่นเองน่าจะเป็นใบกลางนั่นแหละนะครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของชุดห้องเครื่องนะครับถือว่าเก็บงานเรียบร้อยมีมาตรฐานดีนะครับสำหรับชุดห้องเครื่องชุดนี้และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของแข้บ่าวจันทบทวนสเปคกันอีกสักครั้งขนาด สามจุดห้า เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ หกจุดห้า กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยของดีจากสปป.ลาวนะครับช่องทางการติดต่อก็ตามในคลิปเลยที่น้าหนวดบอกไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสหายฟิชชิ่งทุกๆคนด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดกับเจ้าแข้บ่าวจันจากสปป.ลาวลาไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน